สนุกคิดวิทย์ครูยอด สวัสดีครับ เด็กๆชั้นป.2 ทุกคนนะครับ กลับมาพบกับครูยอดอีกแล้วนะครับ กับวิชาวิทยาศาสตร์ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันไปครับ เราเรียนเรื่องการดูดซับใช่ไหมครับ การดูดซับน้ำใช่ไหมครับ absorption ใช่ไหมครับ การดูดซับเด็กๆยังจำได้ใช่ไหม วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทดลองด้วยกันนะครับ กับกิจกรรมที่1กิจกรรมที่ 1 การดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิดเป็นอย่างไร เด็กๆจำได้ไหมครั้งที่แล้วที่ครูยอดให้เด็กๆลองไปสังเกตวัสดุทั้ง4ชนิดนี้สิว่ามันเป็นยังไงนะ เริ่มจากหน้า36ใช่ไหมครับ กิจกรรมที่1การดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิดเป็นอย่างไร จุดประสงค์ของกิจกรรมนะครับทำกิจกรรมนี้เพื่อ สังเกตใช่ไหมครับนี่หลายๆคนน่าจะเคยเขียนไปแล้วนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เขียนสามารถเขียน อีกครั้งหนึ่งได้เลยนะครับทำกิจกรรมนี้เพื่อ สังเกต และเปรียบเทียบ สมบัติ การดูดซับน้ำ ของวัสดุแต่ละชนิด ทำกิจกรรมนี้เพื่อสังเกต และเปรียบเทียบสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิด ไหนเด็กๆลองมาดู บันทึกของเราสิครับว่าจากที่คุณครูเนี่ยให้เด็กๆลองไปสังเกตแล้วเด็กๆจะตอบถูกกันหรือเปล่าเอ่ย อย่างเช่นพลาสติกเด็กๆว่ามีรูพรุนหรือว่าไม่มีรูพรุนครับ พลาสติกไม่มีรูพรุน ผ้าฝ้ายล่ะครับเด็กๆผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายมีรูพรุนรูพรุนขนาดไหนครับ รูพรุนขนาด ปานกลางใช่ไหมเรายังพอจะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าใช่ไหมครับแต่ก็เล็กหน่อยถ้าจะดีให้ดีเลยเนาะเราก็ใช้แว่นขยายส่องใช่ไหมครับ กระดาษล่ะครับนักเรียนเด็กๆคิดว่ากระดาษมีรูพรุนไหมเอ่ย กระดาษมีรูพรุนนะครับ แต่ว่ารูพรุนเนี่ยขนาดเล็กมากๆเลยอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเลย สุดท้ายครับอลูมิเนียมฟอยล์ มีรูพรุนหรือว่าไม่มีรูพรุนครับ อลูมิเนียมไม่มีรูพรุนนะครับ ต่อมาเราลองมาคาดคะเนกันดีกว่าครับว่า วัสดุที่ดูดซับน้ำได้ดีที่สุดคืออะไร เท่าที่ครูยอดลองสังเกตมานะครับ เด็กๆตอบว่า ผ้าฝ้าย มันจะจริงไหมนะ เดี๋ยวเราลองไปทำการทดลองกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เด็กๆต้องเตรียมวัสดุทั้งหมด 4 ชนิด นั่นก็คือ พลาสติก ผ้าฝ้าย กระดาษ และสุดท้ายก็คืออลูมิเนียมฟอยล์ เด็กๆเตรียมนะครับ เตรียมวัสดุทั้ง 4 อย่างนี้ไว้เลยนะครับ ต่อมาขั้นต่อมานะครับ เด็กๆจะต้องเตรียมวัสดุทั้ง 4 ชนิดนี้ ให้มีขนาดเท่ากัน เห็นไหมเด็กๆดูสิครับครูยอดเตรียมมาขนาดเท่ากันเลย ก็คือขนาด ด้านนี้คือด้านกว้างนะครับครูยอดเตรียมมากว้าง 15 เซนติเมตร กว้าง 15 เซนติเมตร ยาว 20 เซนติเมตร กว้าง 15 เซนติเมตร ยาว 20 เซนติเมตรใช่ไหมครับ cm ย่อมาจากเซนติเมตร เห็นไหมครับ ผ้าทุกอันเลยนะครับ ผ้าก็เหมือนกัน ครูก็เตรียมความกว้างมา กระดาษครูก็กว้าง 15 เซน ใช่ไหมครับ เซนครูยอดอาจจะเป็นเขียนหน่วยเป็นซมก็ได้ใช่ไหมครับ เซนติเมตร ความยาวก็ 20 ใช่ไหมครับ 20 เซนติเมตร ผ้าฝ้ายล่ะ ผ้าฝ้ายก็ต้องเท่ากันใช่ไหมครับ เพราะเราจะทดลองว่าอันไหนดูดซึมได้ ดูดซับได้ ดีที่สุดใช่ไหมครับ มันก็ต้องเท่ากัน เห็นไหมครับ วัสดุครูยอดเตรียมไว้เท่ากันหมดเลย คือ 15 ยาว 20 เซน ทั้งหมดนะครับ กว้าง 15 เซนติเมตร ยาว 20 เซนติเมตรนะครับ เด็กๆจำให้แม่นเลยนะ กว้าง 15 ยาว 20 เซนติเมตร เท่ากันทั้งหมด 4 อย่าง 4 วัสดุเลย ต่อมาเตรียมอะไรต่อไปดีครับ ต่อมาครูยอดมีแก้วน้ำอยู่ 4 ใบ ครูยอดมีแก้วน้ำอยู่ 4 ใบ ครูยอดจะเติมน้ำสีไปครับ โดยปริมาณของน้ำสีเนี่ยจะต้องเท่ากันทุกแก้วเลย ครูยอดเติมเข้าไปครึ่งแก้วครับเด็กๆครูยอดเติมน้ำสีเข้าไปเนี่ย ครึ่งแก้วสมมติครูยอดระบายสีเนาะระบายสีระบายสี ระบายยังไงดีให้สวยๆแป๊บนึงนะครับ แต่ครูยอดขอระบายแป๊บนึง สีแดง ครูยอดจะระบายสีแดง ตอนนี้เปรียบเสมือนว่าครูยอดนะครับกำลังจะเติมน้ำใน แก้วน้ำของเราให้มีน้ำสีในปริมาณเท่าๆกันก็คือปริมาณ ครึ่งแก้วนะครับหรือถ้าเด็กๆกลัวว่ามันจะคลาดเคลื่อนนะครับเด็กๆก็อาจจะใช้ไม้บรรทัดวัดก็ได้ครับว่าเราจะใช้น้ำสีเนี่ย สูงกี่เซนติเมตรนะครับอย่างเช่นเราบอกว่า แก้วผมเนี่ยสูง20เซนนะ ผมก็เลยใช้น้ำสีแดงเนี่ย10เซนติเมตรบางคนอาจจะใช้ครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับเอาไม้บรรทัดเนาะเด็กๆไม้บรรทัดมาวัดก็ได้นะครับเนี่ยเด็กๆหยิบไม้บรรทัดมาเลยแล้วก็ลองวัดดูสิครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เซนติเมตรสมมติครูยอดบอกว่า ความสูงแต่ละแก้วนะครับความสูง ของน้ำแต่ละแก้วคือ10เซนติเมตรหรือ ครึ่งแก้ว นะครับหรือว่าครึ่งหนึ่ง นะครับครูยอดเติมเข้าไปเห็นไหมเด็กๆดูปริมาณน้ำสิครับว่าเป็นยังไงกันหมดเลย ทั้งหมด เท่ากันเห็นไหมครับปริมาณน้ำของครูยอดทั้งหมดเท่ากันเลย เห็นไหมครับผ้าเมื่อกี้เป็นยังไง ผ้าก็ต้องขนาดเท่ากันปริมาณน้ำสีก็ต้องมีปริมาณเท่ากัน ต่อไปเราจะทำยังไงต่อครับ ต่อมานะครับครูยอดจะมี forceps อันนี้เรียกว่า forceps นะครับหรือ ที่คีบเนาะที่คีบหรือ forceps นะครับ การทดลองของครูยอดก็คือ ครูยอดเนี่ย จะนำ เดี๋ยวครูยอดวาดน้ำสีไว้ก่อนเนาะให้มันเท่ากันหมดทุกแก้วเลย พอมีน้ำสีแล้วนะครับเดี๋ยวครูยอดระบายน้ำสีก่อน เสร็จแล้วนะครับครูยอดก็จะ ใช้ forceps หรือว่าที่คีบของครูยอดนะครับ จุ่มลงไปในน้ำสีทีละแก้ว ทีละแก้ว ครูยอดจะใช้เวลาในการจุ่มทั้งหมด 10 วินาทีนะครับครูยอดจะใช้เวลาในการจุ่ม 10 วินาทีหรือเด็กๆนับในใจพร้อมๆกันเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พอครบ 10 วินาทีเด็กๆก็เอาคีมคีบนะครับ หยิบวัสดุของเราแต่ละชิ้นขึ้นมาใช่ไหมครับ เวลาเด็กๆใส่ลงไปในน้ำสีต้องใส่ลงไปจนเต็มเลยนะต้องใส่ลงไปจนน้ำท่วมวัสดุของเราเลยนะครับอย่าใส่ไว้แค่ผิวๆด้านบนใช่ไหมครับต้องใส่ไปให้จมเลย ไหนเด็กๆลองคิดสิครับว่าติ๊กตอกติ๊กตอก อันไหนน้ำสีมันน่าจะเป็นยังไงนะ เด็กๆพอจะเดาได้หรือยังครับ ผลการทดลองของเรานะครับ เดี๋ยวครูยอดนะครับจะ วาดระดับน้ำซิว่าระดับน้ำมันจะเป็นยังไงหลังจากที่เราจุ่มลงไปแล้ว เด็กๆลองช่วยครูยอดตอบนะครับ อันแรกพลาสติก เด็กๆว่าน้ำในพลาสติกเนี่ยจะลดลงไหมครับหลังจากที่เราสังเกตเมื่อกี้น้ำในพลาสติกจะ เท่าเดิมเลยใช่ไหมอยู่ตามขีดที่เราขีดไว้เลยครับ ในพลาสติกพอเอาพลาสติกลงไปปรากฏว่าน้ำของเราเหลือเท่าเดิมเลย ต่อมาครูยอดใช้ผ้าใช่ไหมครับครูยอดใช้ผ้าฝ้ายจุ่มลงไป ปรากฏว่า น้ำเนี่ย เหลือแค่ นี้เอง น้ำของครูยอด เหลือแค่ ตรงนี้เอง ก็ประมาณ 2.5 เซนติเมตรใช่ไหมครับ ส่วนกระดาษของครูยอด น้ำก็หายไปนิดนึง ใช่ไหมครับจากระดับเดิมเห็นไหมครับอยู่ไม่เต็มระดับเดิมแล้วนะครับส่วนกระดาษฟอยล์ของครูยอดต้องเป็นยังไงครับ ลดลงหรือว่าเท่าเดิม กระดาษฟอยล์ของครูยอดก็เท่าเดิมเลย เด็กๆลองคิดดูสิครับว่าเอ๊ะทำไม ปริมาณน้ำที่ลดลงเนี่ย มันถึงลดลงไม่เท่ากันและน้ำที่เหลืออยู่ในแก้วถึงอยู่ไม่เท่าเดิมนะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าวัสดุของเรามีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำใช่ไหมครับเพราะว่าวัสดุของเรามีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำนั่นเอง ถ้าน้ำของเราหายไปเยอะใช่ไหมเหมือนตรงผ้าฝ้ายใช่ไหมครับน้ำหายไปเยอะแปลว่าผ้าฝ้ายดูดซับน้ำไปเยอะเลย ส่วนอันนี้กระดาษมีการดูดซับน้ำเกิดขึ้นไหมครับเด็กๆ กระดาษมีการดูดซับน้ำแต่ดูดได้ไม่มากใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ น้ำลดลงไปแค่นิดเดียว ส่วนพลาสติกและอลูมิเนียมฟอยล์มีการดูดซับน้ำไหมครับเด็กๆ ไม่มีการดูดซับน้ำเพราะว่าระดับน้ำยังอยู่เท่าเดิม ตอนนี้เด็กๆรู้แล้วใช่ไหม ว่าอะไรวัสดุชนิดไหนดูดซับน้ำได้ดีที่สุด แล้วมันเหตุผลมันเพราะอะไรกันนะทำไมผ้าฝ้ายมันถึงดูดซับน้ำได้ดีล่ะ โอเคมาบันทึกผลการทดลองกันดีกว่าครับ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ 37 แบบฝึกหัดหน้าที่ 37 เลยนะครับ ผลการอภิปรายเพื่อวางแผนตรวจสอบการดูดซับน้ำของวัสดุ เด็กๆลองตอบนะครับ 1. นำวัสดุที่ต้องใช้มาจุดชนิด นำวัสดุมากี่ชนิดครับเด็กๆจำได้ไหม นำวัสดุมา 4 ชนิดโอ้เก่งมากเลยเด็กๆจำได้ด้วยคืออะไรบ้างครับ พลาสติก ผ้าฝ้าย กระดาษ แล้วก็อลูมิเนียมฟอยล์ใช่ไหมครับ 2 ครับ นำแก้วน้ำมาใส่น้ำจำนวน กี่ใบครับ นำแก้วน้ำมาใส่น้ำจำนวน 4 ใบเช่นเดียวกัน ต่อมา 3 ครับ รินน้ำสีลงในแก้วแต่ละใบ เท่ากันหรือไม่เท่ากันครับเด็กๆ เรารินน้ำไปเท่ากันไหมครับ รินน้ำเท่ากัน โดยมีความสูงเท่าไหร่ครับ ของแก้วน้ำแต่ละใบ โดยมีความสูง ครึ่งหนึ่ง โดยมีความสูงครึ่งหนึ่งของแก้วน้ำแต่ละใบ ข้อต่อมาครับ ตัดวัสดุแต่ละชนิดให้มีขนาด เป็นยังไงครับ วัสดุขนาดของเราต้อง เท่ากัน โดยให้กว้าง 15 เซนติเมตร ยาว 20 เซนติเมตร ข้อต่อมาครับ จุ่มวัสดุลงในน้ำ จุ่มวัสดุลงในน้ำสีโดย ต้องจุ่มวัสดุให้จมน้ำทั้งชิ้นนะครับ จุ่มวัสดุ ให้ จมน้ำ ทั้งชิ้น และจุ่มเป็นเวลากี่วินาทีจำได้ไหมครับเด็กๆ แล้วจุ่มวัสดุลงในน้ำสีเป็นเวลา 10 วินาที10 วินาทีก็คือเรานับ1ถึง10ใช่ไหมครับ แต่ต้องค่อยๆนับช้าๆหน่อยเนาะ ต่อมาครับ สิ่งที่ต้องสังเกตหลังจากยกวัสดุขึ้นจนไม่มีน้ำสีหยดออกจากวัสดุก็คือ เราสังเกตอะไรครับ สังเกตปริมาณน้ำที่เหลืออยู่ในภาชนะนั่นเอง สังเกต ปริมาณน้ำ สังเกตปริมาณน้ำ ที่เหลือ อยู่ในภาชนะ สังเกตปริมาณน้ำที่เหลืออยู่ในภาชนะ โอเค เก่งมากเลย โอเคนะครับ ใครทำเสร็จแล้ว เราไปบันทึกผลการทดลองกันต่อดีกว่าครับ เรามาดูที่ตารางที่2นะครับ ผลการสังเกตระดับน้ำสี ตอนแรกเราเป็นยังไงนะ น้ำมีเท่ากันหมดเลยใช่ไหมครับ เด็กๆระบายสีแดงลงไปให้ครึ่งแก้วเลยนะครับ เด็กๆระบายสีแดงครึ่งแก้ว ต่อมา พลาสติกของเราเป็นยังไงครับ พอหลังจากที่เรายกวัสดุขึ้นแล้ว น้ำสีของเราเป็นยังไงลดลงไหมหรือว่าเท่าเดิมครับ น้ำสีของเราเท่าเดิม เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องระบายสีให้ เท่าเดิมนะครับ ผ้าฝ้ายเลยเด็กๆ โอ้ ผ้าฝ้ายเหลือแค่ ครึ่งเดียวจากเดิมที่มันมีเอง ใช่ไหมครับ ส่วนกระดาษ ก็มากขึ้นนิดนึง ใช่ไหมครับ มันลดลงไปจากเดิมนิดนึงนะครับ เดี๋ยวครูจะวาดระดับเดิมมาให้ดูด้วย อันนี้คือระดับเดิมของมัน ระดับเดิมเห็นไหมครับ ส่วนอลูมิเนียมฟอยล์ ก็ไม่ลดลงเลย เด็กๆระบายสีให้สวยๆเลยนะครับ แต่ครูยอดไม่มีสีสวยๆเหมือนเด็กๆครูยอดก็เลยต้องใช้ iPad ระบาย ก็เลยไม่ค่อยสวย แต่เด็กๆระบายสีสวยแน่นอน เป็นไงบ้างครับ เด็กๆเห็นอะไรบ้าง เห็นไหมครับว่า ผ้าฝ้ายเนี่ยเหลือน้ำแค่นิดเดียวเอง เห็นไหมครับ จากระดับเดิมของมันถูกต้องไหมครับ ส่วนกระดาษก็หายไปนิดนึงใช่ไหมครับ น้ำเราหายไปนิดนึง ส่วนพลาสติก กับอลูมิเนียมฟอยล์น้ำก็เหลือเท่าเดิม โอเคครับ แล้วเด็กๆรู้ไหมว่าทำไม ผ้าฝ้ายกับกระดาษเนี่ยน้ำมันถึงหายไปได้ล่ะ เพราะว่าอะไรครับเด็กๆจำที่ครูยอดให้สังเกตรูพุนได้ไหม รูพุนพวกนั้นนี่แหละครับมันจะมีรูพุนๆใช่ไหม น้ำมันก็จะไปแทรกอยู่ระหว่างรูพุนๆนั้นก็คือจะสามารถช่วยดูดซับน้ำได้นั่นเอง ทำหน้าต่อไปกันดีกว่าครับเด็กๆเปิดไปหน้า40เปิดไปหน้า40นะครับเปิดไปหน้าที่40ข้อที่1ครับเด็กๆมาตอบคำถามด้วยกันดีกว่าครับ ข้อ1สิ่งที่ต้องจัดให้แตกต่างกันในกิจกรรมนี้คืออะไร สิ่งที่ต้องจัดให้แตกต่างกัน ในกิจกรรมนี้คืออะไรจำได้ไหมครับอะไรต้องแตกต่างกันครับ วัสดุ วัสดุต้องแตกต่างกัน วัสดุทั้ง4ชนิด คือ พลาสติก ผ้าฝ้าย กระดาษ แล้วก็สุดท้ายคืออลูมิเนียมฟอยล์ สิ่งที่เราต้องทำให้มันแตกต่างกันก็คือวัสดุ4ชนิดใช่ไหมครับคือเรามี4อย่างก็คือพลาสติกผ้าฝ้ายกระดาษแล้วก็อลูมิเนียมฟอยล์ ดูข้อ2กันต่อดีกว่าครับ สิ่งที่ต้องจัดให้เหมือนกันในกิจกรรมนี้คืออะไร มีอะไรที่ต้องเหมือนกันบ้างนะเด็กๆจำได้ไหมครับ1คือ ปริมาณน้ำสี เห็นไหมครับปริมาณน้ำสี ในแต่ละแก้วเท่ากันหมดเลย ปริมาณน้ำสีในแต่ละแก้วเท่ากันหมดเลยมีอะไรเท่ากันอีกครับ 2ขนาดของแก้วน้ำเห็นไหมครับเราใช้ขนาดของแก้วน้ำ ขนาดเดียวกันหมดเลยนะครับ3มีอะไรที่เหมือนกันอีกครับเด็กๆเวลาที่ใช้จุ่มใช่ไหมครับพอเราใช้10วินาทีเหมือนกัน เวลาที่ใช้ จุ่ม วัสดุ เวลาที่ใช้จุ่มวัสดุ มีอะไรอีกครับ ขนาดใช่ไหมขนาดของวัสดุ ขนาดของวัสดุเราก็เหมือนกันใช่ไหมครับเราใช้ชนิดต่างกัน ใช่ไหมมี4ชนิดแต่ว่าขนาดมันเท่ากันเลยคือขนาด15ใช่ไหมครับกว้าง15เซนติเมตรยาว20เซนติเมตรนะครับ ขนาดของวัสดุทั้ง4ชนิด ข้อ5ก็คือ วิธีในการจุ่ม เป็นยังไงครับต้องจุ่มยังไงให้เหมือนกันด้วยครับต้องจุ่มให้ หมดเลยใช่ไหมครับไม่มีส่วนใดที่อยู่บนน้ำต้องจมน้ำลงไปให้หมดเลยนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยผลการทดลองของเราจะคลาดเคลื่อนได้นะครับเด็กๆโอเคตอนนี้เรารู้แล้วว่าอะไรต้องเหมือนกันบ้างอะไรต้องเราจัดให้แตกต่างกันมาดูข้อ3ครับ แล้วสิ่งที่ต้องสังเกตตลอดกิจกรรมนี้คืออะไรครับ เราต้องสังเกต ลักษณะ ของเนื้อวัสดุแต่ละชนิด ลักษณะ ของเนื้อวัสดุแต่ละชนิด ว่าพอมันจุ่มไปแล้วเนี่ย มันมียังไงนะมันมีความแบบชุ่มๆน้ำหรือเปล่าหรือว่าไม่มีน้ำติดมาเลยใช่ไหมครับ เด็กๆดูแค่นี้ไหมครับเด็กๆดูอะไรอีกครับ เด็กๆดูปริมาณน้ำสีที่เหลืออยู่ในแก้วถูกต้องไหมครับเราต้องคอยสังเกตว่ามันเหลืออยู่เท่าไหร่ ปริมาณน้ำสีที่อยู่ ในแก้ว โอเค ไปดูข้อ4กันดีกว่าครับ วัสดุใดดูดซับน้ำสีได้ดีที่สุดรู้ได้อย่างไร เด็กๆรู้หรือยังครับ สิ่งที่ดูดซับน้ำได้ดีที่สุดก็คือ ผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายดูดซับน้ำสีได้ดีที่สุดรู้ได้จาก เด็กๆรู้ได้ไงว่ามันดูดซับน้ำได้ดีครับเพราะว่า เด็กๆดูที่ปริมาณน้ำที่เหลืออยู่ถูกต้องไหมครับ รู้ได้จาก ปริมาณน้ำ ที่เหลืออยู่ ในแก้ว ปริมาณน้ำที่เหลืออยู่ในแก้ว เพราะว่ามันเหลือยังไงที่สุดครับ มันเหลือน้อยที่สุด ถ้าน้ำเหลือน้อยแปลว่ามันดูดซับเข้าไปได้ดีใช่ไหมครับ แปลว่าผ้าฝ้ายของเราเนี่ยดูดซับได้ดีมากเลย น้ำก็เลยเหลืออยู่น้อยมากๆ แต่ถ้ามันไม่ดูดซับอะครับนักเรียน อารมณ์เหมือนเราไม่อยากดูดน้ำอะน้ำมันก็ยังอยู่เต็มแก้วใช่ไหมอารมณ์เหมือนน้ำมันไม่อร่อยใช่ไหมแต่ผ้าฝ้ายเนี่ยบอกว่าโอ้โหน้ำอร่อยมากก็เลยดูดซับไปหมดเลย มันก็เลยเหลือน้ำน้อยๆเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆกิจกรรม ถ้าเด็กได้ลองทำเองที่บ้านเนี่ยเด็กๆจะเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นเลยนะครับว่า สมบัติการดูดซับน้ำเนี่ยเป็นยังไง ข้อ 5 นะครับครูยอดให้นักเรียน ทำด้วยตัวเองครูยอดจะดูซิว่าข้อนี้เด็กๆจะทำกันเองได้ไหมนะ เด็กๆลองอ่านและลองทำด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่าเราอยู่ป.2 แล้วต้องฝึกอ่านและฝึกคิดนะครับ ครูยอดหวังว่าเด็กๆจะนำสมบัติการดูดซับน้ำเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นการ ทำน้ำหกแล้วเราก็ต้องเอาอะไรมาเช็ดครับ เราจะเอาผ้าหรือเอาพลาสติกมาเช็ดครับ หรือเอากระดาษ เราก็อาจจะเอา ผ้ามาเช็ดใช่ไหมครับ แต่ถ้าบังเอิญมันเหลือแค่กระดาษกับเหลือแค่ พลาสติกล่ะ สงสัยก็ต้องยอมใช้กระดาษแล้วแหละเพราะกระดาษก็ยังดูดซับได้บ้างใช่ไหมครับ แต่พลาสติกเนี่ยดูดซับไม่ได้เลยเห็นไหมครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
สนุกคิดวิทย์ครูยอด